ใครกำลังเข้าวงการ UX Design นี่คือ ห้า ศัพท์ที่เราอยากให้คุณรู้จัก คำแรกนะคะ user persona หมายถึงลักษณะของผู้ใช้งานที่เราต้องรู้ก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรม ปัญหา ความชอบ หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ ยกตัวอย่างค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำแอปสำหรับแม่บ้านที่ชอบสั่งซื้อของออนไลน์ เราก็จะสร้าง persona ขึ้นมาก่อน ดูว่าเขาชอบอะไร ใช้เทคโนโลยีเก่งแค่ไหน พฤติกรรมเป็นยังไง และปัญหาที่เราจะเข้าไปแก้ค่ะ คือเรื่องอะไร คำที่ สอง wireframe คือโครงร่างหน้าจอ เปรียบเสมือนแปลนบ้านก่อนสร้างจริง ที่ทำให้เราเห็นภาพว่าแอป หรือว่าเว็บของเราเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง มีทั้งแบบ low fidelity และแบบ high fidelity ต่อไป Prototype คือการทำให้หน้าจอของเราสามารถกดได้จริง เพื่อให้เราเห็นการโต้ตอบกันระหว่างหน้าจอ ยกตัวอย่างเช่น กดปุ่มแล้วเปิดเป็นหน้าจอใหม่ หรือว่ากดปุ่มแล้วเปิดเมนู โดยที่เราจะยังไม่ต้องโค้ดจริงเลย คำที่ สี่ usability test คือการทดสอบความยากง่ายของหน้าจอ โดยเราจะให้ผู้ใช้งานลองเล่น prototype ตามสถานการณ์ต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ แล้วเก็บ feedback มาพัฒนาต่อไป และสุดท้ายคือคำว่า A B testing เป็นอีกหนึ่งวิธีการทดสอบหน้าจอ โดยเราจะทำหน้าจอออกมา สองถึงสาม แบบ แต่ละแบบอาจจะต่างกันที่ดีไซน์ สี ปุ่ม การจัดวาง แล้วเราก็นำออกมาทดสอบและเก็บ feedback โดยดูว่าแบบไหนที่เหมาะกับการใช้งานมากกว่ากัน เราก็จะเลือกแบบนั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ ห้า คำนี้ พอจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจการทำงานของสาย UX Design มากขึ้นไหม ถ้ามีคำไหนที่อยากให้เราอธิบายเพิ่มเติม คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ